ช่วงนี้เราไปกันที่อาคารมาลีนนท์ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังมีประชาชนมาร่วมบริจาคเงินและสิ่งของกันค่ะ
ที่อาคารมาลีนนท์วันนี้มีผู้บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังนี้ ตลาดเช้าประเทศลาวบริจาคน้ำดื่ม เจ็ดพันสองร้อย ขวด กลุ่ม เค เอส เอ็ม อี บริจาคผ้าปิดปากและถุงขยะ คณะครูนักเรียนโรงเรียนกุมมวาปีจังหวัดอุดรธานีบริจาค หกหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทและน้ำดื่ม กลุ่มแม่บ้านคนไทยในประเทศอังกฤษบริจาค ห้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบแปด บาท พัฒกลและ เอส ซี จี Chemical Prepack สหกรณ์โคนมหนองโพจังหวัดราชบุรี ร่วมบริจาคน้ำดื่ม หนึ่งแสน ถุงเป็นเงิน ห้าแสน บาท ทีมงานจตุจักรคลองถมจังหวัดบุรีรัมย์บริจาค สี่แสน บาท บริษัทคามาลายาที่เกาะสมุยบริจาค หนึ่งแสนแปดพัน บาท บริษัทซอยห้าอินเตอร์กรุ๊ปบริจาคชุดกันน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ชุด เป็นเงิน เก้าแสน บาท บริษัทคูโรด้ากรุ๊ปบริจาค สองแสน บาทและนมผงและแพมเพิร์ส วิทยาลัยเทคนิคสกลนครบริจาค สองหมื่น บาท บริษัทซิสโต้บริจาคจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสียมูลค่า ห้าหมื่น บาท บริษัทสปีดแอปพาเรลบริจาค สี่หมื่นสามพัน บาท โรงเรียนอนุบาลบ้านสุชาดาบริจาค หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท บริษัทฟุสแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตบริจาค สองแสน บาท บริษัท อีสออน อิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ต บริจาค เจ็ดแสนสองพันหกร้อยยี่สิบสอง บาท บริษัทไพโอเนียอินดัสเทรียลบริจาคชุดอเนกประสงค์ ห้าสิบ ชุด บริษัทไวนาไลอินเตอร์เนชั่นแนลบริจาคผ้าอนามัย สองพันสี่ร้อย แพ็ค เป็นเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท